โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการรับผลช้างถาวรฟรีๆนะครับผมย้ำว่าได้ถาวรฟรีๆใครอยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีแบบละเอียดเลยว่าเขารับยังไงเป็นกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับย้ำว่าได้ผลถาวรเลยนะครับตึงๆแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนอัปเดตใหม่หลายคนก็จะรู้ไปแล้วนะครับแต่คลิปนี้มาเดี๋ยวพี่ขอแจกโค้ดหน่อยละกันใครที่ไม่ทันโค้ดนะเป็นโค้ดฟรีไม่ว่าจะเป็นโค้ด exp คูณ สอง หรือว่าจะเป็นโค้ด restack นั่นเองนะครับมากดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับกล่องของขวัญสีฟ้าตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็มาใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ดูภาษาก่อนนะโอเค จากนั้นจะพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดเลยนะของพี่จะพิมพ์เป็นตัวใหญ่ละกันนะครับผมก็จะมีตัว S E C R E T นะครับจากนั้นก็ใส่ underscore ขีดล่างเนาะปึ๊บนะครับจากนั้นก็ใส่ตัว A D M I N นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ด exp คูณ สอง นะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟใครที่ยังเวลไม่ตันเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยจะได้ฟาร์มง่ายๆขึ้นไวๆนั่นเองนะครับทีนี้เราไปต่อโค้ดที่สองกันเลยนะครับโค้ดที่สองเนี่ยก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ K I T T นะครับผม หรือเปล่าวะเดี๋ยวพี่เช็คแป๊บหนึ่งนะน่าจะถูกแหละนะครับแล้วก็ underscore นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับจากนั้น E เอ้ย R โทษที <laughs> R E S นะครับ E T ตามนี้เลยอันนี้เป็นโค้ดที่สองนะครับเอาไปใส่ได้เลยใส่ได้ฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับใส่ได้กันทุกคนเลยใครที่ไม่ทันโค้ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองโค้ดล่าสุดอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยเอาไปใส่ได้เลยนะครับใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ก็ไม่อยากกดใส่เพิ่มนะครับเพราะว่ามันใส่ไม่ได้อยู่ดีนะครับใครที่ยังไม่ได้กดใส่เนี่ยก็เอาไปใส่ได้เลยในส่วนนี้นั่นเองนะครับมาไม่พูดมากทำเพลงนะครับมาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอพามาดูผลกันก่อนนะครับเออผลผลผลที่มาใหม่ล่าสุด นะครับก็จะมีตั้งแต่อันแรกเลยอันแรกเนี่ย จะบอกว่ามาสามผลมันไม่ใช่นะอันนี้ก็คือเขามาเหมือนแบบมาแทนที่ของผลกิโลนะสลับผลล็อกเก็ตนะครับผมก็คือมาแทนที่ของผลกิโลนะครับให้พี่นับเนี่ยจะนับเป็นสองผลที่มาใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านของผลเสียงเนาะผลผลซาวเนาะอยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ใกล้ๆผลฟินิกเลยนะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย Robux เนาะนี่ครับเป็นผลตัวนี้เป็นผลซาวเนาะนะครับเอฟเฟกต์บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรอลังการงานสร้างนะครับผมตามมาด้วยผลแมมมอสนี่ครับผลช้างตรงนี้นี่ครับผมที่จะได้ฟรีๆนะครับมูลค่า สองพัน สามร้อยห้าสิบ Robux เราจะได้ฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้จบเดี๋ยวพี่จะมาบอกกติกาไปเราไปดูกันเลยแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับพี่มีเว็บไก่ตันมาแนะนำตอนนี้ใกล้จะหมดสต็อกเรียบร้อยสำหรับไก่ตันราคาเก้าบาทโอ้โห เมื่อวานพี่รีวิวไปสิบสองบาทเนาะเฮ้ยวันนี้เก้าบาทเฮ้ยแอดมินเขาเกินไป นะบอกเลยว่าแอดมินเขาเกินไปมาตามพี่ไปดูเดี๋ยวพี่จะพาไปดูไก่ตันตัวนี้ว่ามีจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเรดช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับเว็บจริงก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเข้ามากดสมัครสมาชิกนะครับก็เติมเครดิตอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมานี่ครับเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไอ ดี สุดท้ายโอ้โห เฮ้ยเก้าบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ย้ำว่าเก้าบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีเกลือนะ นะครับพี่เพิ่งเคยเห็นเว็บนี้แหละถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ได้รหัสเลยครับฟังไม่ผิดนะครับได้รหัสเลยสุ่มของในตัวเท่านั้นนะครับเราได้รหัสไปเล่นฟรีๆเลยนะครับไม่ใช่ฟรีๆดิเราได้รหัสไปเล่นแบบคุ้มๆเลยแล้วก็จะมีไก่ตันสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าโอ้โหราคาโคตรถูกและทุกช่องคือได้รหัสหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าหกหมัดการันตีหกหมัดนะครับหรือว่าจะเป็นดาบคู่โอเด้งโอ้โหพี่บอกแล้วว่าเผ่า วี สี่ ขายดีมากตอนนี้หมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับเก้าสิบเก้าบาทหมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งผลเสือในกล่องโมจิตื่นครบทุก skill มีครบทุกอย่างเว็บนี้รับจบมีไก่เบสบอลด้วยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับนี่ตามเมาส์พี่เลยนะสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่นี้สำคัญสุดๆถ้าใครอยากได้ ผลช้างถาวรนะครับให้กดเข้าไปที่ตรงนี้แจกฟรีโค้ดเครดิตนะครับหรือว่ากดไปที่ติดต่อตรงนี้ก็ได้มันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจนะครับก็จะเด้งมาหน้าแฟนเพจหน้านี้นี่ครับผมหน้าแฟนเพจเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนขึ้นไปนะครับเพจจริงมีเพจเดียวนะนะครับถ้ามีเพจอื่นอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะหลงมิจฉาชีพได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเพจจริงเลยนะครับทีนี้เลื่อนลงมาก็จะเจอโพสต์แรกเลยนะครับนี่ครับแจกฟรีผลช้างถาวรฟรีๆลงเมื่อเก้านาทีที่แล้ว นะครับกติกามีอยู่ว่านะครับผมข้อหนึ่งเลยกดถูกใจกดถูกใจกดตรงนี้นี่ครับกดถูกใจนะหรือว่าใครที่ขึ้นกดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมจากนั้นกดใจโพสต์นี้อ่ะกดใจไปกดใจไปครับปุ๊บนะครับจากนั้นก็กดแชร์นะครับกดแชร์เนี่ยกดแชร์ลงกลุ่มนะครับหรือกดแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองก็ได้หรือว่าแชร์ขึ้น story ของตัวเองก็ได้นะครับผมแชร์ให้ครบสามสิบกลุ่มสามสิบครั้งนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็แคปรูปที่เราแชร์ที่เรากดหัวใจเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มแจกเมื่อครบ สองหมื่น คนถูกใจเพจก็คือตรงนี้นี่ครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ละขาดอีก เจ็ดพัน นะถ้าครบเมื่อไหร่เขาจะแจกผลช้างถาวรทันทีนะครับแจกผู้โชคดีหนึ่งคนเท่านั้นใครอยากได้รีบมาคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เพจเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับได้จริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแจกไก่ตันเผ่า วี สี่ ไปแล้วนะครับแจกจริงนะครับสำหรับรอบนั้นเป็นเผ่าเงือกเนาะก็มีน้องคนหนึงได้ไปแล้วเข้ามารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับใครไม่อยากพลาดโอ้โหบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับทีนี้โอ้โห พี่ว่าจะรีวิวเพิ่มเติมสักหน่อยมาเราก็จบเรื่องของฟรีไปแล้วทีนี้พามาดูเรือใหม่หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์นะครับเผื่อแบบไปเจอเจ้าทะลงทะเลใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตึงๆอะไรเงี้ยมาเรือเรือลำนี้พี่บอกว่าพี่ชอบว่ะไม่รู้เป็นไรนะมันสวยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มีตะเกียงด้านหน้าได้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 โอ้โหอย่างเท่อะพี่อย่างชอบเลยเรือลำเนี้ยครับทีนี้ มันจะมี เอ้ยพี่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะรีวิวประมาณนี้พอเดี๋ยวจะพาไปเกาะใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเกาะใหม่เออพี่เอาผลประตูมาพอดีเลยนะครับไปเกาะนี้นี่ครับเกาะใหม่ของเรานะครับโอ้โหตกล่อง เออยังขึ้นได้อยู่ยังขึ้นได้อยู่ยังขึ้นได้อยู่นะครับก็จะเป็นประมาณเป็นเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับรูปร่างหน้าตานะก็จะมีภารจงภารกิจอีเวนต์อะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ดาบใหม่นะครับที่เป็นอ่าเป็นอะไรนะเป็นสมอเรือนะครับก็จะอยู่เกาะนี้เลยนะครับนี่ครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มเลยนะเกาะนี้อย่างสวย นะครับผมข้างล่างก็จะเป็นท่าเรือแบบนี้นี่ครับประมาณนี้คร่าวๆนะคร่าวๆแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับอันนี้ก็จะเป็น set home point นะครับสำหรับใครที่อยากเกิดจุดนี้นะครับอยากเจออยากเกิดเกาะนี้ประมาณนี้แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี พวกทำ อ่าชาร์ปพวกอะไรนะ ทำครับพวกอ่าทำอะไรวะลืม <laughs> เออทำเอาเอาดาบนะครับทำเอาดาบสมอสมอเรือนะครับก็จะมีแบบนี้นี่ครับให้ทำให้เก็บ อ่าพวกชิ้นส่วนตัวนี้มานะเพื่อจะมาแลกเอาพวกนี้นะครับโอ้ไอเทมหายากซะด้วยนะครับเราต้องปลดล็อกไปทีละขั้นนะอันนี้เป็นขั้นแรกนะกดครับเข้ามาจะมีขั้นแรกขั้นสองก็คือถ้าเราผ่านสองขั้นนี้แล้วเนี่ยก็คือ อ่าขั้นที่สามเนี่ยก็คือเขาจะปลดล็อกให้นั่นเองนะครับถ้าเราทำหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไปทำภารกิจอะไรอีกวะพี่ก็ลืมนะครับพี่ก็ลืมกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับใครมีข้อมูลดีๆก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆแล้วก็จะมีนี่ครับโอ้โหมีฝนตกซะด้วยแล้วก็ดูท้องฟ้าเขาอัปเดตมาใหม่เนี่ยอัปเดตยี่สิบบอกเลยว่าสวยจัดสวยเต็มระบบนะครับพี่ยอมรับเลยว่าอัปเดตยี่สิบอลังการมากเขาทำได้ดีมากๆครับผมบอกเลยนะครับแล้วก็อีเวนต์วันฮาโลวีนตอนนี้ยังไม่มานะพี่ว่าน่าจะอีกไม่นานนะอีกไม่กี่วันนะพี่ว่าต้องมาวันฮาโลวีนน่ะนะสำหรับอีเวนต์วันฮาโลวีนพี่ว่ายังไงก็ต้องมานะครับต้องรอดูว่าแอดมินเนี่ยเขาจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาบอกข่าวดีประมาณนี้ใครที่อยากได้ผลช้างฟรีๆถาวรก็อย่าลืมไปทำตามกติกาหน้าเพจเขาด้วยนะครับผมลิงก์เพจพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับผม